ดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะทุกท่าน เรียกได้ว่าราคาสุดคุ้มเลยนะคะ บ้าน 2 ชั้นหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ เนื้อที่ 60 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางเลยค่ะ 4 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ผู้ขายออกค่าโอนให้ด้วยนะคะ ทางด้านเจ้าของบ้านได้แจ้งไว้ค่ะ ติดมุ้งลวด เหล็กดัด ผ้าม่าน และต่อเติมห้องครัวไว้เรียบร้อยค่ะ มีต่อเติมโรงรถหน้าบ้านด้วยนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ ไม่ต้องไปต่อเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ หลังนี้ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้เส้นถนนบายพาสเลี่ยงเมืองลพบุรี เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ๆ ครอบครัวใหญ่ๆนะคะ แปลงนี้เลยนะคะทุกท่าน ราคา 2,999,000 บาทค่ะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีเพชรบูรณ์นะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ